วิกฤตการณ์ทักษิณและรัฐประหารของคมช
สุวิทย์ คงเกียรติ ป้อง อดิเรก และพิทักษ์ อินทนันท์ เป็นรองนายกรัฐมนตรี สมคิด พิทักษ์ เป็นนายกรัฐมนตรีการคลัง โดยมีวราเทพรัตน์และร้อยเอกสุเทพ ชวลิต เป็นรัฐมนตรี เกียรติไทย เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ชูชีพ เศวตฉัตร เป็นรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ อดิเรก โพธิ์ และก็มีรัฐมนตรีพาณิชย์ ประเชย เบียนสม เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย พงษ์เทพ กาญจน์ เป็นรัฐมนตรียุติธรรม เกษมเป็นรัฐมนตรีศึกษา สุดารัตน์ เกษมยุพันธ์ เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข สุริยะจินต์ จึงรุ่งเรืองกิจ เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม พรรคความคาดหวังใหม่ สามตำแหน่งคือ พลเอกชวลิต ยง ยงใจยง เป็นรัฐมนตรีการคลังและ กลาโหม ธิการสุดารัตน์ เกษม เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข สุรินทร์ เจริญรุ่งเกียรติ เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม ความหวังใหม่ สามตำแหน่งคือ พลเอกชวลิต ยงใจ เป็นนายกรัฐมนตรี
หลังจากเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตร ได้พยายามแสดงท่าทีผ่อนปรนต่อภาคประชาชน เช่นในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองห้าสี่สี่ เมื่อเข้ารับเข้าตำแหน่งเพียงวันเดียว พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตร ก็น่ากรรมการทางพรรคไทยรักไทยเดินทางมาเลี้ยงข้าวเหนียวส้มตำประชาชนที่ชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาลและให้คำมั่นสัญญาต่อสมัครประชาชนว่าจะเร่งแก้ไขปัญหาให้ซึ่งในเวลาต่อมารัฐบาลได้นำเรื่องของสมัครประชาชนเข้าพิจารณาในวันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามการแก้ไขปัญหาสมัครประชาชนคนจนโดยมีนายปองพล ดิเรกสารเป็นประธานและเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับอีกเจ็ดคนร่วมเป็นกรรมการและได้รับการแต่งตั้งอนุกรรมการอีก ยี่สิบเจ็ด คณะเพื่อติดตามและการแก้ไขปัญหา สองศูนย์ห้า
ในการเลือกตั้งที่กำหนดให้มีขึ้นในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคไทยรักไทยรณรงค์ด้วยคำขวัญว่า สี่ซ่อม สี่ปีสร้าง ในขณะที่ขบวนการต่อต้านทักษิณเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีจำนวน สามสิบห้า คน มาจากพรรคไทยรักไทยเพียงพรรคเดียว แม้จะได้คะแนนเสียงเป็นจำนวนมาก แต่พรรคไทยรักไทยก็เผชิญกับปัญหาความแตกแยกโดยทันที เนื่องจากพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรพยายามที่จะลดอิทธิพลของกลุ่มต่างๆ ภายในพรรค โดยเฉพาะกลุ่มวังน้ำเย็นที่นำโดยนายเสนาะ เทียนทอง โดยการตั้งนายพงษ์เทพ เทพกาญจนา เป็นวิปคุมคะแนนเสียงพรรครัฐบาลให้ แล้วนายเสนาะรับตำแหน่งประธานวิปกิตติมศักดิ์ นายเสนาะไม่พอใจการย้ายตำแหน่งโดยไม่ได้แจ้งให้นายเสนาะทราบล่วงหน้า จนที่สุดพันตำรวจโททักษิณได้กล่าวขอโทษต่อนายเสนาะอย่างเป็นทางการ
เหี้ยมกับพวกค้ายาเสพติด จึงได้มีการให้อำนาจแก่ฝ่ายตำรวจที่จะให้ความเด็ดขาดในการกวาดล้าง จับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติด ผลที่ตามมาคือการวิสามัญฆาตกรรมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดจำนวนมากกว่าการสังหาร จากทั้งฝ่ายตรวจและฝ่ายการอ้างว่าฝ่ายค้ายาเสพติดฆ่าตัดตอนกันเอง ภายใน ห้า เดือนของการใช้นโยบายสงครามยาเสพติด มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองพัน คน นโยบายนี้ได้สร้างชื่อเสียงแก่นายกรัฐมนตรีอย่างมากว่าเป็นผู้เอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด แต่ก็ทำให้พันตำรวจโททักษิณถูกโจมตีอย่างหนักในเรื่อง
ต้านรัฐบาลโดยการจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรของสนธิ สิมทองกุล ยังคงดำเนินเรื่องเรื่อยมาถึงวันที่ สี่ มกราคม ซึ่งเป็นรายการครั้งที่ สิบเอ็ด ซึ่งเดินทางไปจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ในขณะที่กำลังมีการเจรจาเรื่องการค้าขายเสรีระหว่างผู้แทนของไทยกับสหรัฐ นายสนธิอธิบายเป็นการต่อต้านนโยบายขายชาติแบบโลกวัฒนาของ เอ่อ รัฐบาลทักษิณ ชินวัตร ต่อมาวันที่ สิบสาม มกราคมได้จัดการรายการครั้งที่ สิบสอง ที่กรุงเทพในครั้งนี้ได้นำประชาชนบุกทำเนียบรัฐบาลเป็นครั้งแรกก่อนที่จะสลายการสลายตัวการต่อสู้ของนายสนธิ ลิ่มทองได้ยกระดับอย่างมากเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดกรณีขายหุ้นชินคอร์ เอ่อ กล่าวคือครอบครัวของพล พลตำรวจเอก พลตำรวจโททักษิณ ชินวัตรขายหุ้นบริษัทชินคอร์เป็นมูลค่ามากถึง เจ็ดจุดสาม หมื่นล้านบาท ให้แก่กองทุนเทมาเซกของสิงคโปร์ โดยใช้วิธีการขายในตลาดหุ้น ซึ่งทำให้การขายไม่ต้องเสียภาษีราชกิจจานุเบกษาในวันที่ ยี่สิบ มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากนั้นเป็นเป็นเพียงสามวันครอบครัวชินวัตรก็ขายหุ้นในฝ่ายให้ฝ่ายสิงคโปร์ทันที เป็นมูลค่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าหุ้นทำให้เกิดความรู้สึกการขายหุ้นครั้งนี้เป็นไปโดยไม่ยุติธรรม สอง ให้จำนวนหุ้นที่ขายมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นหุ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ